สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแกงจืดมะระผักกาดดองกระดูกหมูอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ แล้วก็ผักกาดดอง ต้มจืดมะระผักกาดดอง ต้มจืดกระดูกหมูผักกาดดองเนาะพี่น้อง ยายแก่นบอกผิด นี่ค่ะ มะระ เราก็ได้วัตถุดิบครบแล้วเนาะค่ะ นี่กระดูกหมูได้ครบแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ผักกาดดอง อ้าว เดี๋ยวไปรอลงหม้อเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นยายแก่นสิลวกมะระก่อนเพื่อที่ป้องกันบ่ให้มันขมกันพลาดเนาะพี่น้อง จริงๆแล้วขั้นตอนของมันก็คือใส่กระดูกหมูแล้วก็ใส่ใส่ผักกาดดองอ่าใส่มะระลงไปแล้วก็ใส่ผักกาดดองแล้วก็ปิดฝา ทีนี้ฝาหม้อเราบ่ค่อยดีพี่น้องก็เลยสิต้องลวกตัวนี้ไว้ก่อนเพื่อบ่ให้มันขมยายแก่นบ่มักขมอะค่ะแต่มันก็บ่ขมมากถ้าใส่ผักกาดดองอะพี่น้องมันก็สิพออำลำอำลำนี่แหละเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนเลยก่อนอื่นยายแก่นขอตัวก่อนเด้อพี่น้อง ส่วนผักกาดดองยายแก่นก็ต้องลวกคือกันเนาะพี่น้องเพื่อว่าให้สีสีมันออก เพื่อบ่ให้มันเหม็นนะคะแล้วก็เพื่อบ่ฆ่าเชื้อโรคไปนำในโตนำพี่น้องถ้าเราบ่ลวกมันก็สิเป็นกินผักกาดดองมันก็สิเป็นน้ำเหลืองๆออกมาพี่น้องเขาใส่สีลงไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้มันอันตรายพี่น้องก็ต้องเลือกก็ต้องก็ต้องลวกให้มันสะอาดแล้วก็ให้มันสะเด็ดสะเด็ดน้ำน้ำออกนะพี่น้องแล้วเราก็มาใส่หม้อเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวยายแก่นสินำไปลวกเด้อพี่น้องไปแล้วมะระยายแก่นก็ลวกแล้วพี่น้องมะระลวกแล้วเดี๋ยวรอเอาลวกผักกาดดองแล้วแล้วเราก็มาเอากระดูกหมูใส่แล้วก็ไปดูขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดแกงจืดมะระผักกาดดองกระดูกหมูอ่อนเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่คือวัตถุดิบอันของอันต้มอันต้มกระดูกหมูเนาะค่ะพี่น้องต้มจืดกระดูกหมูใส่ผักกาดดองเนาะพี่น้องก็สิมีส่วนประกอบก็สิมีอันมะระแล้วก็กระดูกหมูแล้วก็ผักกาดดองต้มจืดมะระผักกาดดองต้มจืดกระดูกหมูผักกาดดองเนาะพี่น้องยายแก่นบอกผิดนี่ค่ะมะระเราก็ได้วัตถุดิบครบแล้วเนาะค่ะนี่กระดูกหมูได้ครบแล้วเนาะค่ะแล้วก็ผักกาดดองอ้าวเดี๋ยวไปรอลงหม้อเนาะพี่น้องก่อนอื่นยายแก่นสิลวกมะระก่อนเพื่อที่ป้องกันบ่ให้มันขมกันพลาดเนาะพี่น้องจริงๆแล้วขั้นตอนของมันก็คือใส่กระดูกหมูแล้วก็ใส่ ใส่ผักกาดดองอ่าใส่มะนาวลงไปแล้วก็ใส่ผักกาดดองแล้วก็ปิดฝาทีนี้ฝาหม้อเราบ่ค่อยดีพี่น้องก็เลยสิต้องลวกตัวนี้ไว้ก่อนเพื่อบ่ให้มันขมยายแก่นบ่มักขมอะค่ะแต่มันก็บ่ขมมากถ้าใส่ผักกาดดองอะพี่น้องมันก็สิพออำลำอำลำนี่แหละเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนเลยก่อนอื่นยายแก่นขอตัวก่อนเด้อพี่น้อง ส่วนผักกาดดองยายแก่นก็ต้องลวกคือกันเนาะพี่น้องเพื่อว่าให้สีสีมันออกเพื่อบ่ให้มันเหม็นนะคะแล้วก็เพื่อก็ฆ่าเชื้อโรคไปนำในโตนำพี่น้องถ้าเราบ่ลวกมันก็สิเป็นกินผักกาดดองมันก็สิเป็นน้ำเหลืองๆออกมาพี่น้องเขาใส่สีลงไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้มันอันตรายพี่น้องก็ต้องเลือกก็ต้องก็ต้องลวกให้มันสะอาดแล้วก็ให้มันสะเด็ดสะเด็ดน้ำน้ำออกนะพี่น้องแล้วเราก็มาใส่หม้อเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวยายแก่นสินำไปลวกเด้อพี่น้องไปแล้วมะระยายแก่นก็ลวกแล้วพี่น้องมะระลวกแล้วเดี๋ยวรอเอาลวกผักกาดดองแล้วแล้วเราก็มาเอากระดูกหมูใส่แล้วก็ไปดูขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะจากนั้นเราก็ใส่น้ำนะคะใส่น้ำลงไปจากนั้นเราก็ใส่กระดูกหมูพี่น้องใส่กระดูกหมูที่เตรียมไว้ลงไปนะคะเราจะใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะแล้วก็มะระเราจะมันลวกแล้วเรากลัวว่ามะระมันจะเปื่อยเกินไปหรือว่ามันจะนิ่มมันจะนิ่มเกินไปเนาะพี่น้องก็สิใส่ใส่ผักกาดดองที่เตรียมไว้ที่ยายแก่นลวกแล้วใส่ลงไปในหม้อนะคะจากนั้นเราก็ใส่ผักกาดดองที่เราเตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะใส่ลงไปเลยเนาะพี่น้องใส่ลงไปเลยใส่ผักกาดดองใส่ผักกาดดองที่เตรียมไว้เนาะพี่น้องเห็นบ่นี่ยายแก่นใส่ลงไปแล้วนี่นี่ยายแก่นใส่ผักกาดดองลงไปแล้วนะพี่น้องแล้วยายแก่นก็สิใส่มะระมะระลงไปนี่จากนั้นใส่มะระลงไปแล้วพี่น้องนี่ใส่มะระลงไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อจากนั้นก็ใส่เกลือใส่เกลือลงไปใส่เกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะซีอิ๊วขาวมาใส่ลงไปเลยเด้อพี่น้องใส่ซีอิ๊วขาวใส่ซีอิ๊วขาวลงไปใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ยายแก่นใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเด้อพี่น้อง นี่ซีอิ๊วขาว จากนั้นเราก็สินำไปตั้งไฟเลยนะพี่น้องแล้วก็ปิดฝา รอจนกว่า หม้อเดือดแล้วเรามาปรุง รสอีกเทื่อหนึ่งนะคะสิใส่ผงนัวแล้วก็ เป็นน้ำปลา ตามไปนะคะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเวลามันสุกมันเดือดแล้วสิเราก็มาปรุงรสอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่อัปเดตให้ดูนะคะ เดือดค่อยๆหม้อค่อยๆเดือดขึ้นมันเดือดขึ้น นะคะ แกงจืด มะระผักกาดดองกระดูกหมูอ่อนนะคะ ทำง่ายๆนะคะ มีขั้นตอนไม่ยุ่งยากเพื่อนๆลองไปทำดูก็ได้นะคะ อร่อยแล้วก็ เก็บไว้ทานได้นานๆด้วยค่ะกินไม่หมดก็ใส่ตู้เย็นได้สำหรับยีแกนอยู่คนเดียวค่ะก็จะเข้าตู้เย็นไว้ ตอนเช้าๆยีแกนไปทำงานก็ไม่ต้องแบบมาหากับข้าว ก็ ลดค่าใช้จ่ายลงไปอีกเยอะเลยค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่ายายแก่นจะมาทำอะไรอีก นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้ว